สวัสดีครับผมจากช่อง Extra Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตข่าวคราวนะครับสำหรับโครงการเราชนะแล้วก็คนละครึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 30 มิถุนายนนะครับก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วที่คุณจะใช้สิทธิ์จากยอดเงินในโครงการเราชนะนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครยังมียอดเงินคงเหลืออยู่ ในเราชนะให้ออกไปใช้ยอดเงินนี้ให้หมดภายในวันนี้นะครับ พรุ่งนี้จะมีการเริ่มโครงการคนละครึ่ง แล้วก็ช่วงนี้ใครที่ไปใช้จ่ายในโครงการเราชนะแล้วแอปมีอาการค้างหรือว่าคุณไม่สามารถสแกนได้ บางกรณีขึ้นมาแจ้งว่าคุณอยู่ห่างจากร้านค้าที่ทำการสแกนมากเกินไปนะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับสามารถแก้ได้ด้วยการปิดแอปนะครับ แนะนำว่าคนปิดแอปไม่ใช่แค่กดย้อนกลับนะครับ ให้ทำการปิดแอปแล้วเปิดแอปใหม่ ซึ่งน่าจะเกิดจากตัวระบุตำแหน่งที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ มีการเปิดในช่วงที่เราเปิดใช้แอปตอนแรกอยู่นะครับ แล้วพอเรามีการขยับเขยื้อนออกห่างจากร้านนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ได้มีการระบุตำแหน่งใหม่ทำให้มีการแจ้งขึ้นมาว่าตำแหน่งของเรานั้นอยู่ห่างจากร้านค้ามากเกินไปนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เคยเจอมาแล้ว แล้วก็ใช้วิธีนี้ก็หายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ปิดแอปแล้วเปิดใหม่ก็ยังไม่หายนะครับ แนะนำว่าให้ปิดเครื่องไปเลย แล้วก็รีสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ อันนี้ก็จะหายแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมลองมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวช่วง คืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ จะเป็นการอัปเดตข้อมูลขนาดใหญ่เข้ามาในแอปเป๋าตังนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีทั้งโครงการคนละครึ่งนะครับ แล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ที่จะ นำมาใช้พร้อมๆกัน แล้วก็เปิดโครงการพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงการเราชนะนะครับ ก็จะถูกตัดออกไปนะครับ ฉะนั้นเมื่อมีการอัปเดตหลายๆโครงการพร้อมๆกันนะครับ ในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ ตัวแอปเนี่ยก็น่าจะมีการค้างนะ เพราะว่าสังเกตมาจากช่วงที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรอยต่อระหว่างที่เริ่มโครงการใดโครงการหนึ่งนะครับ มันจะมีการอัปเดตข้อมูลขนาดใหญ่เข้ามาในระบบนะครับ ซึ่งทำให้แอปเนี่ยอาจจะทำงานไม่ทัน หรือว่า พรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีหลายๆคนที่พยายามเข้าไปในแอปเพื่อเช็คในโครงการคนละครึ่งของตัวเองนะครับ ว่ามียอดเงินเข้าหรือยังเข้าได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แอปล่มได้นะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ต้องรีบถ้าเกิดว่าเข้าใช้แอปไม่ได้นะครับ ยกเว้นแค่คนที่ใช้เงินเราชนะไม่หมดนะครับ วันนี้คุณต้องใช้ให้หมดนะครับ นอกจากเรื่องแอปแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของคนที่ยังยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะไปยืนยันตัวตนที่ตู้ธนาคารกรุงไทย หรือว่าไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยกับเจ้าหน้าที่ ต้องบอกเลยครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องรีบไปยืนยันตัวตนนะครับ เพราะว่าหลังจากพรุ่งนี้ไปนะครับ วันที่ 1 กรกฎาคม แม้ว่าจะมีการเริ่มโครงการไปแล้วนะครับ แต่ว่าการยืนยันตัวตนเพื่อที่จะรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนั้น ยังสามารถทำได้เรื่อยๆนะครับในระหว่างที่ดำเนินโครงการอยู่นะฮะเวลาที่คุณไปยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวยอดเงินก็จะโอนเข้ามาให้ในแอปเป๋าตังในโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ เพราะว่าระยะเวลาของโครงการมีระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับ ทั้งหมด 6 เดือนด้วยกัน แล้วก็ยอดเงินที่โอนเข้ามาก็จะแบ่งครึ่งนะครับ 3 เดือนแรกจะเป็น 1,500 บาท แล้วก็ 3 เดือนหลังอีก 1,500 บาทนะครับ ฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องรีบไปยืนตัวตน ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตข้อมูลให้สั้นๆประมาณนี้นะครับ เผื่อว่าใครที่ยังใช้งานไม่หมดในโครงการเราชนะนะครับ วันนี้ด่วนเลยวันสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe ผมสีแดงข้างล่างให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ